ค่ะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันกับเลขสูตรของพ่อศร ชัยภูมินะคะพ่อเล่าว่าเลขของเล่าเลขสูตรหรือเลขฝันเขาเป็นประจำนะคะงวดที่ผ่านมานี่เขาหาหนึ่งลางนะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันหางเดียวสามโตวนะคะสำหรับเลขสูตรก็ให้ข้างบนสองโตว อ่าข้างบนสองคู่ข้างล่างสองคู่นะคะให้น้อยๆนะคะสำหรับคนทุนหน่อยห้ามพลาดนะคะ สำหรับเลขความฝันกะมีคนมาบอกว่าเลขจะออกตัวนี้นะคะให้มาสามตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อศร ชัยภูมิ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะคะ
ครับผม
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าแนวทางของพ่อจะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เขามาจากงวดแล้วค่ะ
เขามาเรื่อยแหละครับเพื่อว่า งวดว่าเออมือสองมือวันนี้เขาหนึ่งหาครับ
เข้าหนึ่งห้า
หนึ่งหาหาหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ครับผม
อ่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่มาบนหรือมาล่าง
ส่วนมากสิมาบนครับ
ส่วนมากมาบนมาบนนี่เข้าสามตัวหรือสองตัวค่ะพ่อ
มันก็เคยเข่าสามตัวตดนี่มาตลอดแล้วก็ไอ้สามตัวแตกมาก็คือ ห้าเก้าสามครับ
อ๋อหาเก้า
จังหวัดหาเก้าสามสามตัวแตกเลย
อ๋อเคยเข่าสามตัวแล้วก็เข่าสามตัวโต๊ด สามตัวตรงๆก็เคยสองตัวล่างนี่
ครับผม
ก็เข่าคือการงวดที่ผ่านมานี่เข่าหนึ่งหาหนึ่งหนึ่งหาล่างมันบ่ค่ะ
ครับผม
อ่าเลขนี้แยกบนแยกล่างหรือว่าร่วมกันพ่อ
แยกบนแยกล่างให้เลยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อนนทิยาพร้อมพร้อมแล้วค่ะ
บ่หลายครับอย่างละสองหาง
พร้อมแล้วค่ะ
ครับ
เอาบน
บนนี่บนนี่ให้วิ่งหนึ่งเลยนะครับ
บน บน
ครับ
วิ่งหนึ่งบน
ครับสามตัวบนครับ
สามตัวบน
หาหนึ่งหกครับ
ห้าหนึ่งหกค่ะ
หาหนึ่งเก้าครับ
ห้าหนึ่งเก้า
ครับสองหางครับ
เลขสองตัวกันหนึ่งห้าไอ้หนึ่งเก้าหนึ่งหกเนี่ยบ่ค่ะ
ครับผม
หนึ่งหกหนึ่งเก้าเน้นชุดใดค่ะพ่อ
ครับ เน้นเน้นทั้งสองหางเลยครับ
อ๋อน้ำหนักเท่ากัน
ครับ
เลขทั้งหมดทั้งมวลนี่จำเป็นต้องกลับบ่
แต่แต่เป็น เอฟ ซี เพิ่นครับอยากให้กลับนำเหรอครับ
อ๋อกลับด้วย
ครับ เพิ่นมักตัวใดก็ให้เพิ่นตัดเลนเอาครับ แต่ว่าผมตัดให้สองหางแหละ
ค่ะ ข้างล่างนี่วิ่งตัวใดพ่อ
ว่างผมให้วิ่งหกเลยครับ
ล่างวิ่งหก
ครับให้สองหางครับ
ให้ตัวได้แน่ค่ะล่าง
ให้ศูนย์หกกับหนึ่งหกครับ
ศูนย์หก แล้วก็ หนึ่งหก
ครับ
กลับด้วย
ตึก ครับด้วยครับคือกันตัวหนึ่งก็คือสองหกแล้วครับ
กัน สองหกเป็นตัวกัน
ครับ
เอ่อตัวกันนี่เคยเข้าบ่
ตัวกันนี่ก็เคยเข่าอยู่ครับ
อืม กลับด้วย
คือมีเลขความฝันอยู่หางหนึ่งเอาปะครับ
เอาค่ะ
ส่วนมากเลขความฝันผมมันจะเข่าดีอยู่
อ่าเลขเลขศูนย์นี่ล่างนี่วิ่งหกให้ศูนย์หกกับหนึ่งหกตัวกันคือสองหกเน้นชุดใดค่ะพ่อ
เน้นหนึ่งหกกับศูนย์หกนี่แหละครับ
อ๋อเน้นสองตัว
ครับผม
ฝันฝันว่าจังใดค่ะความฝัน
ฝันว่า ผู้เฒ่าครับผมไปนอนอยู่บ้านหลังเก่าเรา มีผู้เฒ่าเพิ่นมาโซกันซื้อลอตเตอรี่แผงลอตเตอรี่ไปขายอยู่บ้านหลังนั้นล่ะหน้าบ้านเพิ่น
ค่ะ
วันนี้เพิ่นก็เลยผู้เฒ่าผู้หนึ่งผู้หญิงเพิ่นก็เลยว่าโอ้หาอันสามหนึ่งสี่ให้ป่วยสามหนึ่งสี่ให้แน่ว่าซั่น
ค่ะ
<laughs> เพิ่นก็เลยซื้อกันว่าสามหนึ่งสี่มาอีหลีบ่เพิ่นก็เลยว่ามาอีหลีว่าซั่นผู้เฒ่าผู้หญิงเพิ่นเว้ากันนะ
อืม
ผมก็เลย ลุกขึ้นจากอูเปก็เลยว่าสิไปเบิ่งน้ำเพิ่นก็น่าว่าซั่นเนาะผมก็เลยลุกขึ้น ไปเบิ่งน้ำเพิ่นน่ะเด้เพิ่นก็เลยซื้อกันอยู่แผงลอตเตอรี่มาใหม่เพิ่นว่า
ค่ะ
<laughs> มันก็เคยเข้าอยู่ครับผมก็เลยอยากฝากไปนำซื้อละ
อืม อ๋อเลขความฝันหางเดียวมันปะค่ะ
หางเดียวครับสามหนึ่งสี่ครับ
สรุปแนวทางของพ่อศรชัยภูมิ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เลขแยกบนแยกล่าง งวดที่ผ่านมานี่เขาหาหนึ่งล่าง งวดนี้ให้วิ่งข้างบน วิ่งหนึ่งบน
ครับ
จับคู่สองโตมีสองคู่มีหนึ่งหกกับหนึ่งเก้าน้ำหนักทอกัน เลขสามโตหาหนึ่งหกหาหนึ่งเก้าน้ำหนักทอกันสำหรับข้างล่าง วิ่งหกตัวเดียวให้ศูนย์หกกับหนึ่งหกเป็นตัวเน้นตัวกันก็คือสองหกสำหรับเลขความฝันสามตัวหางเดียวคือสามหนึ่งสี่นนทิยาลงถูกบ่ค่ะพ่อ
ถูกอยู่ครับ
ค่ะ ขอบคุณพ่อหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะ วันนี้ให้ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพอมาเป็นน้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อศรชัยภูมินะคะ แนวทางของพ่อเพิ่น สุดยอดมากนะคะ ให้แค่สองคู่นะคะ บนสองคู่ล่างสองคู่นะคะให้บ่หลายนะคะ เพิ่นบอกว่าย้อนหลังมานี่เข่าเป็นประจำนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เข่าบนหลายก็ล่าง แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่เข่าหาหนึ่งล่างนะคะ บางครั้งกับเขาสามตัวตรง บางครั้งกับเขาสามตัวโต๊ดนะคะสำหรับข้างบนนะคะงวดที่ผ่านมานี่เขาตารางนะคะสำหรับแนวทางของเพิ่นก็มีทั้งสูตรมีทั้งความฝันนะคะ แต่ว่าให้อย่างละหน่อยๆนะคะ นนทิยาว่าสำหรับคนทุนหน่อยนี่ห้ามพลาดนะคะ เป็นโอกาสดีนะคะ ที่เพิ่นให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เฮาก็มาลุ้นนำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงงวดนี้เปิดตัวงวดแรกนะคะ นนทิยาจะอธิบายตัวเลขอีกรอบแนวทางของพ่อศรชัยภูมิ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด งวดที่ผ่านมาเข้า ห้าหนึ่ง ล่างนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้ข้างบนนี่ให้วิ่งหนึ่งผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายวิ่งหนึ่งตัวเดียว จับคู่สามตัวบนมี ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งเก้า น้ำหนักเท่ากัน เลขสองตัวมี หนึ่งหก หนึ่งเก้า นะคะสำหรับข้างล่างวิ่งหกตัวเดียว จับคู่ ศูนย์หก หนึ่งหก เป็นตัวเน้นตัวกันคือ สองหก นะคะสำหรับเลขความฝันสามตัวหางเดียวคือ สามหนึ่งสี่ นะคะ นะคะ เพิ่นฝันว่าผู้หญิงบอกว่าให้ไปซื้อเลข สามหนึ่งสี่ มันจะออกตัวนี้นะคะ เพิ่นบอกว่ามันจะออกตัวนี้บางครั้งความฝันพอแล้วบอกว่าความฝันกับเขาดีคือกันนะคะนะคะนนทิยาว่าเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล คิดว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับคนทุนหน่อยนะคะนะคะ ให้ เอฟ ซี ตัดเองเด้อค่ะนะคะอ่าเลขความฝันถ้าตัดได้มันจะตัดสามหนึ่ง แต่นนทิยาตัดให้ก็ได้นะคะ สามหนึ่งสามสี่ แล้วก็หนึ่งสี่นะคะ บางคนอาจจะตัดบ่เป็นนะคะ ถ้าถ้าสามตัวหมุนนี่ อ่าเลขสามตัวมันจะหมุนได้หกกลับนะคะ จะบ่หมุนให้นะคะ ถ้าหมุนเนี่ยจะเป็นสามหนึ่งสี่ สามสี่หนึ่งหรือ หนึ่งสี่สามหนึ่งสามสี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็สี่หนึ่งสามสี่สามหนึ่งนะคะ จะหมุนได้หกกลับเพราะว่าบ่เป็นเลขเบิ้ลนะคะ แต่ว่าสองตัวนนทิยาตัดให้สามหนึ่งสามสี่หนึ่งสี่นะคะสำหรับเลขความฝันนะคะ นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ พอเราให้น้อยอีหลีนะคะ นะคะเขาเป็นประจำเพื่อนให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของพ่อศรชัยภูมินะคะ